แต่แล้วเมื่อเคทอสลงมาด้านล่างปรากฏว่าไอ้พวกคางคกขึ้นวอลมันก็ได้โผล่มาอีกครั้งหนึ่งซึ่งไอ้พวกคางคกพวกนี้มันก็เป็นคางคกรุ่นอัปเกรดนะครับและในรอบนี้มันก็ไม่ถือลูกตุ้มแต่มันก็ถือกระดูกอะไรสักอย่างหนึ่งและมันก็มาตบเราด้วยแถมไอ้พวกนี้พลังอำนาจของมันก็โหดกว่าพวกลูกตุ้มเยอะและการกดจับของมันก็ยากใช้ได้ด้วยทำเอาเรานี่หลุดอยู่หลายรอบกันเลยแม่งไม่รู้จะเร็วไปไหนแต่สุดท้ายเราก็สามารถจัดการทั้งหมดตรงนี้ได้ เคทอสก็ได้เข้าประตูและก็ได้ขึ้นบนบันไดไปแล้วเมื่อมาถึงด้านบนมันก็มีของให้เราหมุนอยู่ด้วยนะครับและเมื่อเราหมุนนั้นเราก็สามารถเปิดประตูที่นี่ได้ด้วยว่าแล้วพี่เคทอสก็ได้เข้ามาในวิหารแห่งนั้นและประตูมันก็ปิดลงจากนั้นไอ้พวกผีดำดินมันก็ได้โผล่มาอีกแล้วเว้ยไม่รอช้าแล้วครับเคทอสก็จัดการปาชาดากับมันเลยในตอนนี้พลังสายฟ้าช็อตของเราก็อัปเกรดขึ้นแล้วด้วยทำให้ skill นั้นนานขึ้นและก็แรงขึ้นกว่าเดิมมากเคทอสก็สามารถจัดการพวกมันและจากนั้นเราก็สามารถเปิดประตูที่อยู่ตรงหน้าเราตรงนี้ได้ด้วยจากนั้นเมื่อเข้ามาด้านในแล้วปรากฏว่าที่นี่มันก็คือเมืองแห่งวงแหวนคือมันก็มีวงแหวนอยู่ประมาณ 3-4 ชั้นเลยและเรานี่ก็ต้องทำภารกิจเพื่อที่จะเปิดวงแหวนทั้งหมดนี้นั่นเองและเมื่อวิ่งไปวิ่งมาเราก็ได้เข้ามายังที่แห่งหนึ่งแล้วครับแต่ที่นี่มันก็มีกับดักอยู่ด้วยโดนเสียบเลยก็เป็นได้เนี่ยจากนั้นพี่เคทอสก็ได้มาปาชาดากับไอ้พวกผีนรกที่อยู่แถวนั้นที่มันคุ้มกันอะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้ด้วย และที่ห้องแห่งนั้นมันก็มีที่ง้างให้เราได้ง้างด้วยและเมื่อเราง้างนั้นเสร็จปรากฏว่าไอ้กับดักเมื่อตะกี้มันก็หยุดไปทั้งหมดเลยล่ะฮะแถมมันก็มีคันหมุนอะไรบางอย่างลงมาจากฟ้าด้วย